นี่ค่ะ ลูกใหญ่มาก
Clear River
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เคียจะมารีวิวมะม่วงค่ะ นี่ มะม่วงเขียวใหญ่นะคะ ซื้อมาค่ะ ไม่ได้ปลูกเองนะ ซื้อมา คุณยายขายข้างทาง พอดีไปธุระที่ปั๊มปตท.เขาขายข้างทาง ลูกละ15 บาท ดูสิคะ ลูกใหญ่มากเลย จะมาทำน้ำปลาหวานค่ะ แล้วก็ข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ ลูกละ15 บาท ซื้อมา4 ลูก 60 บาท เคียช่วยคุณยายซื้อมาค่ะ คุณยายเขาขายข้างทาง นี่นะคะ ลูกใหญ่มากเลยค่ะ ดูสิคะเลย ใหญ่กว่าหน้าอีกเห็นไหม แก่จัดเลย เดี๋ยวรอชมนะคะ น้ำปลาหวาน น้ำปลาหวานแล้วก็ ข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ ก็รอให้สุกก่อน ลีโอยุ่งมากเลยค่ะ ดูสิคะ ดู ลีโอยุ่งมากเลยค่ะ นี่คุยกับเพื่อนๆแม่ดิลีโอยุ่งมากเลยค่ะ มะม่วงเขียวใหญ่นะคะ นี่ค่ะ ทำน้ำปลาหวาน ทำข้าวเหนียวมะม่วงก็ได้ค่ะ หรือว่าจะกิน สดๆแบบนี้ก็ได้ จะมีรสชาติ ถ้าสุกก็จะมีรสชาติ หวานนิดๆ แล้วก็หอมค่ะ นี่ ริมทาง ริมทาง แค่เลยช่วยซื้อมา ลูกละ15 บาท ดูสิคะเพื่อนๆ ไม่ต้องไปปลูกแล้วค่ะ ซื้อกินดีกว่า 15 บาท ซื้อมา4 ลูก 60 บาท นี่ค่ะ นะคะ รอดู เมนูจากมะม่วงเขียวใหญ่ค่ะ